สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูว้ากันอีกเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยค่านิยมไทย ในวันนี้ครูว้าจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมประดิษฐ์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน ครูว้าจะพาเด็กๆไปบริหารนิ้วมือกันก่อนค่ะ ด้วยกิจกรรมเบนยิ้มเพลง กรรไกรไขผ้าไหม
กรรไกรไขผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ สองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลย อุปกรณ์ จานกระดาษ เชือก กาว และดินสอ เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
เราจะใช้จานกระดาษทั้งหมดสองใบค่ะ ขั้นแรกให้เด็กๆระบายสีตกแต่งจานกระดาษด้วยสีเพียงสี่สีตามแบบจากคลิปของครูเลยนะคะ เมื่อเด็กๆตกแต่งจานกระดาษเสร็จแล้ว ให้เด็กๆพลิกจานกระดาษหนึ่งใบ แล้วทากาวที่ด้านหลังของจานกระดาษให้ทั่วๆเลยค่ะ จากนั้นนำด้านหลังจานกระดาษอีกหนึ่งใบมาติดกันค่ะ
จากนั้นให้เด็กๆนำดินสอมาเจาะรูตรงกลาง
ในขั้นนี้เด็กๆอาจจะทำไม่ถนัด รบกวนท่านผู้ปกครองช่วยเด็กๆทำได้เลยนะคะ เมื่อเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำเชือกมาร้อยตามแบบในคลิปเลยค่ะ ผลงานของครูวาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีชื่อผลงานว่า Spinning Wheel แล้วผลงานของเด็กๆล่ะคะ มีชื่อว่าอะไรกันบ้างเอ่ย อย่าลืมบอกครูวากันด้วยนะ เด็กๆสามารถนำไปเล่นกับสมาชิกภายในครอบครัวได้เลยนะคะ
นอกจากเด็กๆจะได้ความสนุกแล้ว เด็กๆก็ยังจะได้เรียนรู้การเคลื่อนที่ของสีที่วิ่งอย่างรวดเร็ว จึงเห็นสีต่างๆผสมเป็นสีเดียวกัน เมื่อเราหมุนเชือกอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ
และครูว่าขอรบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายภาพผลงาน พร้อมทั้งคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของตนเองมาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูวอต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ